ใดๆทุกคนธนดลเป็นอะไรก่อนอยากเล่นปูไต่บนเวที อยากเกี้ยวมือกันอยู่บนเวทีซะงั้น ท่าในตำนานค่ะธนดลหนูลืมไปหรือเปล่าลูกเพื่อนกันนะเดี๋ยวเขาก็หาว่าเป็นแฟนน่ะ แล้วมันเป็นงานใหญ่งาน festival คนเยอะแยะมากมายอย่ามาทำแบบนี้ไม่ได้นะแม่แม่ลำบากใจถ้าเกิดเขาถามมาว่าเป็นอะไรกัน นุกปายเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย ถ้าเราบอกเพื่อนเขาจะบอกเนี่ยเหรอเพื่อนเพื่อนยังไงวะไต่มือกันบนเวทีเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ได้ โอ้ ทุกคนคนโก้อาการหนัก เล่นอยากไต่มือเขา request ค่ะอยากเล่นท่านั้นอยากทำท่านั้น ไปโอดิโอหนูต้องห้ามลูกไม่ใช่ ยอมจำนนจ้ะไม่ใช่อย่างนั้นหนูยอมได้ไง โอ้ยไอ้เต้าวานไอ้เต้าฉลาม ไอ้เต้าฉลามบุกไอ้เต้าวานยิงดอม ไอ้เต้าแม่แม่ยิ้ม เอาสิ ดูสิลูกเราน่ารักเกินใครจะ บูลลี่ลูกฉันยังไงไม่รู้ถ้าฉันได้ยินจากหู ได้เห็นกับตาเนี่ยตบนะจ๊ะอุ๊ยไม่ได้พูดไม่ได้ เดี๋ยว YouTube ว่าเรา รุนแรงไม่ได้ ฉัน อยากให้ได้ยิน ว่าลูกฉันไม่ได้จ้ะ เนาะฉันเลี้ยงมากับมือ น่ารักมาก ปูไต่บนเวทีจ้า
เจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ขี้เราจะไง
ใจไผ ว่าเป็นดอก
ไปขี้เมาเอา
ว่างก็เมานกบ่เคยออกไปนอกใจ บ่พื้นฮักแท้ที่เราก็บ่เคยยอมแพ้
เจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ว่าขี้เราจะสู้ บ่เป็น สนุกระบายครับเห็นขี้เราที่เจ้าสู้ผมเป็น ขยับจังหวะขึ้นมาครับช่วงแรกอยู่กับพวกเรานุ๊กปายแล้วก็พี่ๆออนเดอะลาทุกท่านนะฮะ เร่เข้ามาครับทุกท่านทุกคนครับ
หนึ่งผลงานเพลงที่ทำให้รู้จักนุ๊กปายครับเป็นหนึ่งผลงานเพลงที่เดินทางมาด้วยกันครับ
ล็อก
กันก็ดี
ยกจังหวะมา เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน
แบบไหน
ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้
โอ้
หยอกล้อเล่นกัน
เล่นกัน
บางใจมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ว่าไงว่าไง ฉันลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานโยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
มันอ่อนแอ
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วเธอได้ทำไง
ให้ทำไง
ไม่หยุดรักไปหัวใจฉันคงเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ โซโล่หวานๆตรงนั้นนะว้าว เฮ้ยเดี๋ยวท่อนฮุกต่อไปเราต้องทำให้มันเหมือนที่มันมีกระแสนะเว้ย ที่มันมีกระแสมันทำไงนะ
โอ้ยทำไมแบบช้า
ท่อนฮุกเหรอ
คิดไปไกลให้กับคืนคงไม่ไหว
ว่าไง อยู่แค่นั้นก็ได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉันรักคนนี้จะมีแต่เธอ เรื่องรายวันวานนี้ยอมทิ้งไปอย่าได้แชร์อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
เราคู่กันได้ไหม
รักนะไอ้เต้า ว่า
ว่า